เป็นความลับ แต่ว่ามันจะไม่เป็นความลับ ตอนนี้นะครับ ให้ทุกคนถ้าทำใน Reels นะ Facebook มันเปิด พูดชมเยอะๆนะพูดชมเลย ฉันมาเล่นใน Reels แล้วก็รู้สึกว่าฉันไปคอมเมนต์คนอื่น ประมาณนี้นะ key มันจะไม่มีกี่คำฉันไปคอมเมนต์คนอื่น แล้วก็รู้สึกว่าคนอื่นก็มาคอมเมนต์ฉัน ฉันไปติดตามคนอื่นพูดอย่างเนี้ย จนแบบชมชม Reels ว่าดีอ่ะเออ พูดชมว่าดีนะพูดชมแล้วก็พูดว่าฉันมาเล่นในนี้แล้วรู้สึกคนดูเยอะมาก แล้วเดี๋ยว เอ ไอ มันจะจับคุณ แล้วก็มันจะขึ้นฟีดนะครับ เพราะผมสังเกตอาการนี้มาหลายวันแล้วนะเหมือนกับแนะนำการเล่น Reels อ่ะตอนเนี้ยเรียวเรียวอ่ะเรียวเรียวอ่ะเออนั่นแหละ เข้าไปทำไปเลยคลิปหนึ่งนะแล้วเดี๋ยว ผมอยู่รีสอร์ทนี่วันนี้ผมมาเล่น Reels นะ รู้สึกว่ารีสอร์ทผมจะมีคนเยอะมากขึ้นนะ แล้วก็ผมก็ทำอีกแบบหนึ่งก็คือ ให้ใครมาคอมเมนต์เคยได้ยินนะคอมเมนต์ในในที่ของคนอื่น มาแสดงความคิดเห็นอะไรก็ได้ แล้วคุณก็จะมียอดวิวที่สูงขึ้น ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นเทคนิคเฉยๆเว้ยแล้วผมลองจริงๆ ลองดูอะไม่ใช่ เอ ไอ มันจับ ตอนนี้ เอ ไอ มันพยายามดันไอเดียวเนี่ยเพื่อสู้กับ TikTok มันกระจายอำนาจ ทุกคนเข้าใจไหมมันกระจายอำนาจ คนติดตามร้อยเดียวก็ยอดวิวสิบแปดล้าน แล้วได้โฆษณาด้วยประมาณหนึ่งรู้สึกวันนั้นได้โฆษณาประมาณหนึ่งพันดอลลาร์ยอดแค่ห้าวิรู้สึกชมเฉยๆเล่นในนี้แล้วดีเว้ยขึ้นเลยสิบแปดล้านวิวแล้ว